มีมดีพี่ให้20 part 6
ว่าดูแต่จับบ้านเมียมึงก็แม่มึง
นั่นกูเห็นตูดใช่ไหม That's a ตูด Anti Horny Spray
สวัสดีครับผมวันนี้ก็นี่ครับหุ่นสุดท้ายฐานปฏิบัติธรรม
เอออันนี้สวยนะ
ให้หุ่นคุณลุงนะครับ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ก็วันนี้จะไม่ต่อยนะครับวันนี้จะไม่ต่อยเพราะหุ่นสุดท้ายแล้วก็ไม่ทำ
ก็ถูกเว้ยมึงไม่ได้ต่อยแต่เพื่อนมึงอะต่อย ตรงนั้นมันต้องไม่ใช่เขามันต้องเป็นฉันมันต้องเป็นฉัน เกมโฆษณามือถือบีไลท์ ฮะ แฟนเกมไม่พอใจหลังไมค์ครับคนแสดงเลือกสตีฟเป็นแจ็คแบล็กแทนที่จะเป็นหม่ำจกมกจริงครับประท้วงพี่ว่าไงผมว่างั้น
Damn. Fuck.
ว้าว อะไรกันบีบี ว้าพี่ชายอย่าจับมันสิอย่าจับนะพี่ชาย อะไรกันบีบี
Let's go! Let's go!
เหมือนกันเป๊ะเหมือนกูเลยแล้วเสียงดังเป๊ะด้วยกูบอกให้ พี่ชาย โอเค อ๋อฮะสวัสดีไหมครับ แล้วมันก็ผสมพันธุ์กันอ๋อโอเค get โอ้ออกมาน่ารักเชียร์ อย่า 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 กูว่าผิดภาคแน่เลยวะ Jesus กังฟูมีจริง
มึงเป็นไผอะ กูมีนามว่าจีสัตเป็นผู้นับถือจากศาสนาคริสต์และตอนนี้จีสัตจะมาจัดการมึงในตอนนี้ มึงมีปัญญาหรือ พูดอย่างนี้มึงดูถูกกูเกินไป กระบวนท่าวาลีทะลุฟ้า มึงเป็นไผ
Jesus กังฟู bro damn
Pablo.
พี่ชายไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสามเลยกันเลยแหมไอ้ก็ Bro how ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงเก้าเลยกันละไม่ธรรมดาจริงๆสปอนบ๊อบคุณโอเคไหม มีมสปอนบ๊อบเยอะจริงๆแต่ผมว่าสปอนบ๊อบอันเนี้ยผมว่าเขาเหนื่อยมากเลยเว้ยแบบโอ้กูเหนื่อยมากเลยกูไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
English or Spanish? English. Whoever moves is gay.
ยินดีด้วยสปีด ความฝันนายเป็นจริงแล้ว bro
This potion and you'll look 10 years younger.
Hey babe, drink this.
เป bro มันไม่ใช่วีแกน สม ไอสัตว์ มึงว่ามันจะต่อยหรือมันจะตอกกูวะ <laughs> ไอเสือพยองเดชไอ้น้องNo boob no problem ไม่เป็นไรเหลือของมาดูต่างหน้าทุกอย่างโอเคเสียงตะโกนเงียบๆที่ดังที่สุด
If you can touch your elbows together, you're flat.
Ouch! Are you good?
นับจากนี้อีก1,000 ปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน หงอ คง
Damn! Black Myth Wukong Netflix Adaptation ไอ้น้องเฮ้ยแต่เท่นะเว้ยควงไม้โคตรเท่เลยว่ะ
สุดยอดอนิเมะดังในตำนานอย่างเรื่องโดราเอมอนก็มีเพลงประกอบที่หลายๆคนคุ้นหูกันมากเช่นกันถ้าใครได้ฟังแล้วก็ต้องมีเอะใจกันบ้างแหละ
จริง
อันดับที่1
ม่อนพี่ลมพรนั่นนายเหรอ
I'm the better little man. No, I'm the better little man.
Are you winning? Gay bro. ถึงกับดิ้นกันทีเดียว อย่าเรียนภาษาญี่ปุ่นกับเพื่อนของมึง
Work. 僕のチンチンは小さい。 What the fuck, Brian?
อย่าว่าแต่ภาษาญี่ปุ่นเลยทุกภาษาแหละยิ่งภาษาไทยยิ่งรู้เรื่องเลยกูบอกให้กูฮัมเล็ก is mean I love you กูฮัมเล็กพูดทั้งวันน่ะเชื่อกู อ้าวเชี่ยมนต์ดำก็ถูก
Guys, may to guys. Hi, hi sa mo sa akong vlog guys.
ทำไมไปอยู่กลางถนนวะนะ
Hi.
ไม่กลัวรถชนเหรอ
Ano ba? Hi ba? Hi. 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 Ah. Guys, may
<laughs> คือแกเหมือนกับกูเตรียมตัวมาเจ็บแล้วอ่ะคือกูไม่รู้กูจะร้องไงดีอ่ะอ๋อกอร์ดอนแรมซี่ อ๋อทำมาประเทศไทยรายการอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น ฮะ ฮะ ไม่นะหมูเด้งไม่โอ้ยปวดหำทำไงดีกูกันจังมะเร็งอัณฑะจริงเป็นเหมือนกันเป๊ะเลยนี่แหละกูจะชัดใครไม่รู้ไปสู้กันในชั้นศาลชั้นศาลที่ว่า ก็ถูกแต่กลัวไม่ใช่
How much do I have to pay for case to sit on my face?
What? Bro agree bro damn <laughs> คำอธิษฐานก่อนหมูเด้งจากลาแต่น่ารักด้วยเออกูชอบอันนี้กูชอบน่ารักที่หายเลยเยี่ยมครับผม
We're too young to notice.
If starfish mouths are here, then Disney got some explaining to do.
We were
เออว่ะ มึงจะเอาเร้าใจไปถึงไหน
Hi guys, this is the Bangkok.
ทำไมต้องรุนแรงอ่ะจะแรงเพื่อ
Bangkok.
What can I get for you?
Just let me get a number one, bro.
The number one is gonna be 10.99.
I don't have any cash on me.
You don't have any cash on you? How you gonna pay?
ก็เข้าใจว่าไม่มีเงินสดแต่นี่มันสังคมไร้เงินสดหรือไงวะกูว่ามันน่าจะมีแต่ 1,800 แล้วหรือเปล่าวะกูเมื่อกูก็จะโดนไล่ออกจากร้านบุฟเฟ่ เออจริงจริงจริงอันนี้จริง <laughs> ประกวดคอสเพลย์ทีมม.ปลายเรื่อง Not Like Us เป็นคอสเพลย์ที่อันตรายต่อเด็กจริงๆ
Moodang.
Host! Intolerable, okay? Oh my God! They're throwing shellfish and bananas at me! Colin! No, Colin, hey!
หมูเด้งกูเปลี่ยนไปหมูเด้ง no <laughs> หมับเขาให้ <laughs> น้องอยู่ที่ครับผมหมูเด้งอยู่ทุกที่
Yeah.
看这大海，看这。
โอ้คือกูจะอึ้งอันไหนก่อนดีกูจะอึ้งที่มึงดึงปากเข้ามาหรือกูจะอึ้งที่เขาตบหัวมึงดังโคตร เอาล่ะแชทก็ตอนนี้เห็นตอนนี้มีมหมดแล้วก็ไม่มีอะไรครับผมก็ถ้าใครอยากจะส่งมีมหรือจะเล่นมีมพี่ดำหรือส่ง fan art สามารถส่งได้ในกลุ่ม Facebook น้องนกกาเบากระเด้าลมแล้วก็ขอบคุณสมาชิก member ทุกคนที่สนับสนุนพี่ดำต่อให้พี่ดำจะไม่ส้นตีนอะไรพวกคุณเลยก็ตามอันว่าไว้เจอกันคลิปหน้ากับทุกคนบ๊ายบาย
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ ปากกว้าง อุ้ยอายเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป